สวัสดีครับ วันนี้แนะนำตัวหนึ่งเรียก สาม way ball valve T-port T-port เนี่ย มันจะมีลักษณะ seat อยู่ สาม seat และลักษณะสารไหลเนี่ยจะเข้า หนึ่ง ออก สอง ทาง แล้วก็พอเรา turn มันจะเป็นเข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง ทาง ไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ เรียก T-port ball valve สังเกตที่ก้นวาล์วนะครับ ที่ก้นวาล์วมันจะมี มีอีกอันหนึ่งที่ฝังอีก seat หนึ่ง มันจะกิน torque สูงกว่ากิน torque สูงกว่ารุ่น L port เพราะนั้น actuator เวลาใส่ต้องเพิ่มอีกเบอร์หนึ่ง T-port ball valve นี่ถ้างานสแตนเลสก็ใช้งาน chemical chemical industrial ถ้า body carbon steel ก็ใช้งาน general use นะครับ ทั่วไปราคาจะถูกกว่า T-port ball valve ถ้าเป็น handle เนี่ยฮะ ด้ามโยงเนี่ย จะหมุนได้รอบตัวเลยนะ หมุนเป็นวงกลม สามร้อยหกสิบ องศา แต่ถ้างาน Chemical Process เขาต้องการ Full Cavity คือเทฟลอนจะกึ่งห่อหมดเลย ไม่ให้สารไหลตกค้างอยู่ข้างใน เราเรียกว่า Full Cavity คือสารไหลจะไม่ให้เก็บอยู่ใน body ของวาล์วเลย ก็เป็นงาน Chemical บางอย่างนะครับ เป็น Chemical พิเศษ ตัวนี้เราผลิตให้บริษัทไทยโทเล เป็นดีไซน์ของทางต่างประเทศทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ประเทศไทยผลิตให้ ก็เป็นดีไซน์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเฉพาะอย่าง ตัวนี้มีการ test leakage test นะครับ ตั้งเครื่องแล้วก็ leakage test แล้วก็ลูกค้ามาดูการ test ตามที่เขาต้องการนะครับ สนใจ สาม way ball valve ก็ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม ขอบคุณครับ